สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตรับผิดชอบของสภ.บ้านแฮด เมื่อกี้ผมขี่มาหน้าสภ.มีการตั้งจุดตรวจ น่าจะเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรของสภ.บ้านแฮด นี้เป็นกมที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด บวก สองร้อย ห้าสิบห้า ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เดี๋ยวจะพาไปดูทุกๆครั้งที่เรามาเราจะเห็นมีการตั้งจุดตรวจของสภ.บ้านแฮดนะครับแต่เราไม่เคยเห็น ว่า ไอ้รถคันที่ รถคันที่ จับ ยิงกล้องอยู่ตรงไหน อันนี้จะพาไปดู พาไปเยี่ยมชมนะ พาไปเยี่ยมชมให้กำลังใจ เดี๋ยวรอรถว่างก่อน นี่ อันนี้มุ่งหน้าขอนแก่น มาจากบ้านแฮด ขออนุญาตเช็คกล้องแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวรถว่างก่อนเดี๋ยวจะพาข้ามไปดู อันนี้เป็นมาจากขอนแก่น มาจากขอนแก่น ด้านหน้านี้เป็นสภ.บ้านแฮด ที่มุ่งหน้าไปนี่เป็นสภ.บ้านแฮด อันนี้เป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน้าที่หลักก็คือ หน้าที่หลักก็คือมานั่งยิงความเร็ว อันนี้มาแบ่งปันบรรยากาศเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะ เดี๋ยวรอรถว่างก่อน รอรถว่างก่อน ป้าแกเลี้ยงวัวข้างถนน ไม่ได้ สภ.บ้านแฮด เป็นการปฏิบัติหน้าที่ เป็นการนั่งยิงความเร็ว ด้านหน้านี้ อันนี้ที่มาจากขอนแก่น ออกจากขอนแก่นมาด้านหน้านี้ก็จะเป็นสภ.บ้านแฮด ข้างหน้าจะมีด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่ตรงหน้าสภ.นะครับ มีด่านกวดขันวินัยจราจรอยู่หน้าสภ.แล้วก็จะมีตำรวจสวัสดีครับ ก็จะมีตำรวจ มายิงกล้อง จับความเร็ว อันนี้มามาสอบถามเป็นความรู้เฉยๆนะครับเราเราไม่ได้มีอะไรเราไม่ได้มีเหตุโกรธเคืองอะไรกัน มาสอบถามเป็นความรู้เฉยๆนะครับเผื่อหลายๆคนสงสัย อ่า อันนี้พี่ถามนิดนึงถามถามเป็นความรู้นิดนึงนะ สไอสภ.บ้านแฮดเราเนี่ยเอาเอาความเร็วที่เท่าไหร่นะ
ครับผมตามกฎหมายเก้าสิบครับ
เส้นนี้เก้าสิบ
ครับผมเก้าสิบเหมือนเดิมครับ
อ๋อ อันนี้เราเรามีบวกลบให้ไหมหรือว่าเอาเก้าสิบเป๊ะๆเลย
ก็อนุโลมให้ประมาณร้อยร้อยกว่า
ให้ร้อยเต็มเต็มที่ร้อยหนึ่ง
ครับ
อ่า ก็แจ้งเตือนสมาชิกนะครับแจ้งเตือน เอฟ ซี ทุกคน ที่มุ่งหน้ามาจากขอนแก่นก่อนจะเข้าสภ.บ้านแฮดนะครับ ที่หลายๆคนร้องเรียนไปว่ามีการตั้งจุดตรวจหน้าสภ.บ้านแฮดนะครับอันนี้อันนี้ผมมาสอบถามให้แล้วนะ ปกติแล้วถนนเส้นนี้ให้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ตามกฎหมายเก้าสิบครับผมครับพี่
ครับ ตามกฎหมายเส้นนี้ให้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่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 ในการจับเนี่ยมีการบวกลบค่าให้เป็นหนึ่งร้อย
เก้าสิบเหมือนเดิม
ถ้าถ้าถ้าเกินหนึ่งร้อยนี่ถึงถึงจะยิงความเร็วใช่ไหม
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นนะครับถนนเส้นนี้มันเป็นถนนสองเลนและมันมีการก่อสร้างเป็นระยะระยะนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ใช้ถนนเส้นนี้สัญจรเป็นเขาเรียกถนนเส้นมิตรภาพออกจากขอนแก่นเข้าบ้านแฮดเข้าบ้านอ่าเข้าเมืองไผ่บ้านไผ่เมืองพลเนี่ยนะครับ เขาให้เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นิสัยคนไทยนิสัยคนไทยเห็นถนนตรงๆโล่งๆไม่ได้นะครับซัดอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าอ่า สามารถจ่ายค่าปรับได้คุณก็ขับไปเลย แต่ถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆเนี่ยเขาให้เก้าสิบกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้น
ข้างหน้าข้างหน้ามีป้ายเตือนอยู่ครับพี่ป้ายเตือนสามสี่ป้ายเลยครับ
ครับ อ่าใช่ผมผมเห็นอยู่
ครับผมครับครับ
ทุกๆครั้งที่จะมีการจับความเร็วเนี่ยจะมีป้ายเก้าสิบกิโลเมตรเตือนนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยผมเห็นอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่า โดนใบสั่งโดนใบสั่งนั่นนั่นคือการที่คุณ ละเมิดกฎหมายนะครับ กฎหมายเขาให้เก้าสิบคุณก็ต้องขี่เก้าสิบนะครับแต่สภ.บ้านแฮดอนุโลมให้ ได้ร้อยหนึ่ง นะครับได้ร้อยหนึ่งอันนี้ ปกตินิสัยคนไทยทั่วๆไปอ่ะเอ่อร้อยหนึ่งเนี่ยในในถนนปกติเนี่ยก็น่าจะเกินพอนะครับ แต่บางคนก็อาจคิดว่ารถแรงเออ เหยียบร้อยร้อยยี่บางคนร้อยสามร้อยสี่เคยจับได้เร็วสุดกี่กี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วสุด
ประมาณถ้าตรงนี้นะพี่
ครับ
อ่า จี ที อาร์ ร้อยแปดสิบนะพี่
โอ้
ครับเคยจับได้นะครับ
ถ้าถ้าขี่ร้อยแปดสิบนี่ไปขี่ดาวอังคารดีกว่า
จริงๆครับพี่มีครับ ร้อยแปดสิบ จี ที อาร์
มันเป็นถนนสองเลนครับมันมันไม่ใช่ถนนสี่เลนไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะครับขนาดมอเตอร์เวย์นี่สี่เลนห้าเลนเขายังให้แค่ร้อยยี่เลย อันนี้ถนนสองเลนแล้วมันเป็นถนนไม่ใช่ถนน เรียกว่าอะไรอ่ะมันมียูเทิร์นมีทางร่วมทางแยกเพราะฉะนั้นอ่ะเก้าสิบกิโลเมตรหรือว่าร้อยกิโลเมตรนี่กำลังพอดีนะครับก็ฝากเตือน เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ เราพยายามอย่าทำอะไรให้มันผิดกฎหมายเพราะเจ้าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนะครับการที่คุณทำผิดกฎหมายแล้วคุณจะมาอ้างนู่นอ้างนี่มันอ้างไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณขี่เก้าสิบไม่เกินร้อยเนี่ย อ่าผมกล้าการันตีแล้วว่าสภ.บ้านแฮดไม่จับใช่ไหมครับถ้าไม่เกินร้อยนี่ยังไงก็ไม่จับ
ครับผม
อ่าไม่ถ้าไม่เกินร้อยไม่จับนะครับผมกล้าการันตีให้เพราะว่าน้องน้องน้องเขาบอกแล้วว่าสภ.บ้านแฮดเนี่ยอนุโลมให้ไม่เกินร้อยนะครับบวกลบได้คือไม่เกินร้อยนะครับ เพราะนิสัยคนไทยก็ ถ้าจะบอกว่าเก้าสิบตลอดสายนี่มันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะ เอาเป็นว่าเส้นนี้ละกันนะครับอย่าเกินร้อยนะครับ
ครับพี่ครับครับ
เพราะว่าถนนเส้นนี้มันยังไม่ถูกบังคับใช้ให้เป็นถนนร้อยยี่สิบเนาะ
ครับผมครับยังยังถนนมันยัง
อ่า
อ่าเกาะกลางยังไม่มี barrier นะครับจุดกลับรถยังไม่เป็นเอ่อเกือกม้าครับพี่มันยังเหมือนเดิมอยู่ครับ
มันยังมีการก่อสร้างอยู่อ่าใช่ ใช่ ก็คือหลักๆนะครับถนนเส้นไหนที่จะให้ร้อยยี่ได้เนี่ยยูเทิร์นจะต้องไม่อยู่ระดับเดียวกันกับถนน
ครับ
แล้วก็ถนนนี้จะต้องมี barrier กั้นกลางก็คือมีเกาะกลางนั่นแหละถึงจะเข้าข่ายให้วิ่งร้อยยี่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถนนสายเอเชียเนาะอ่าถนนสายเอเชียเนี่ย
เอเชียครับแล้วก็มีมิตรภาพนะครับตรงเอ ก่อนถึงลำตะคองอ่ะมันจะมีนิดเดียวครับตรงที่วิ่งร้อยยี่สิบได้
ขอนลำตะคอง
ครับครับมันจะมีป้ายบอกเลยครับพี่ถ้าวิ่งได้ร้อยยี่สิบ
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่เห็นอยู่นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับฝากทุกคนอย่าทำผิดกฎหมายเพราะกฎหมายบังคับใช้เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับถ้าใครคิดว่าตัวเองมีตังจ่ายหรือว่าอยู่เหนือกฎหมายก็เอาแล้วกันนะเจ้าหน้าที่คอยบริการท่านอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องทุกคนนะครับเราไม่อยากสนับสนุนให้ใครต้องทำผิดกฎหมายผมขับรถมาเดี๋ยวเอาเต็มที่เลยอ่ะผมขับเก้าสิบเส้นเนี้ยเก้าสิบเพราะว่ามันมีการก่อสร้างด้วยช่วงเนี้ยก่อสร้างทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับก็โอเคนะครับฝากไปยังพี่น้องทุกคนแล้วกันแวะมาทักทายเฉยๆขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับครับพี่โอเคเอาพี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
เอาได้มา
โอ้
อ่ะ
โอเคครับพี่ขอบคุณพี่แจ็คที่มาเยี่ยมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ไม่ได้มีคติครับเรามาแนะนำนะครับ
โอเคครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับพี่ครับครับ
เรามาพูดคุยกันในฐานะพี่น้องดีกว่านะครับ
ครับครับ
อันนี้จะได้บอกประชาชนด้วยว่าอ่ะจริงๆแล้วให้ได้ร้อย
ครับผม ครับ
อ่าถึงแม้นั้นนะป้ายเก้าสิบผมจะให้ดูป้ายเก้าสิบนะ
ตามกฎหมายเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโอเค
เนี่ย เนี่ยป้ายเก้าสิบเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเส้นนี้รบกวนใช้ความเร็วที่เก้าสิบนะครับ
ครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับอ่าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะครับ
เพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็ คนอื่นที่เขาใช้รถใช้ถนนเขาจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับผมครับ
เส้นนี้จริงๆแล้วมีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะผมวิ่งก็เกิดบ่อยอยู่แล้วใช่
โอ้บ่อยพี่ หลับในตอนกลางคืนเนี่ยตีสามตีสี่เนี่ยผมออกมาตลอดเลยครับเพราะว่า
เอ อ ใช่ ก็ต้องอ่าก็ต้องตามนั้นแหละนะ
ครับผม
โอเควันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับผมครับผมครับ
น้อง น้องถึงแม้ว่าอันนี้เป็นน้องเป็นจ่าใช่ไหม
จ่าครับจ่า
อ่าน้องเป็นจ่าแล้วอนาคตก็เป็นดาบแล้วใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ไม่แน่ครับสิ้นปีนี้อาจจะได้เป็นดาบ
ครับผม
ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับโอเคนะก็ฝากดูแลประชาชนด้วยนะครับ
ครับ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  ครับผมครับพี่เต็มที่ครับบริการประชาชนเต็มที่ครับ
โอเค ถ้างั้น ถ้างั้นเอามีอะไรจะฝากประชาชนไหมฝากฝากได้
ก็ก็อยากจะฝากประชาชนนะครับให้รักษากฎหมายรักษาวินัยจราจรด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมก็ขอยุติไลฟ์สดเป็นเท่านี้เดี๋ยวขอเก็บภาพที่ระลึกกับน้องเขาหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ